ตอนนี้คนไทยเริ่มตระหนักแล้วนะคะ หลังจากแรงงานพม่าเรียกร้องอยากจะมีสิทธิ์ เหมือนกับอยากจะเป็นเจ้าของประเทศ บอกว่าตอนนี้แรงงานพม่ามีเยอะขนาดนี้ ถ้าไทยส่งกลับประเทศ พวกเขาจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าข้อเรียกร้องนั้นเยอะเหลือเกิน แต่ว่าการกระทำเนี่ยไม่เหมือนกับที่เรียกร้องเลย โดยล่าสุดนะคะได้มีเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มวัยรุ่นพม่าค่ะ โดยมีโพสต์จากเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 6 นะคะ ได้โพสต์เรื่องราวของวัยรุ่นพม่าหลายคนค่ะ ที่รวมตัวกันทำให้คนไทยเนี่ยเรียกว่าผวาเลยนะคะ บริเวณย่านซอยธนสิทธิ์จังหวัดสมุทรปราการค่ะ เขาบอกว่าตอนนี้บรรดาพ่อแม่และก็คนที่มีลูกหลานเนี่ยออกมาเตือนกันนะคะว่าใครอยู่แถวนั้นจะต้องระมัดระวัง เพราะว่ามีแรงงานพม่าชอบรวมตัวกันเป็นกลุ่ม แล้วก็พยายามจะทำตัวเป็นเจ้าถิ่นอยู่บ่อยๆ ค่ะ ทำตัวกร่างโดยเฉพาะกับวินมอเตอร์ไซค์ที่ขับผ่านไปมา โดยทางเพจนะคะก็บอกว่าตอนนี้เขาได้มีการกล่าวกันเตือนเหล่าผู้ปกครองให้บอกถึงลูกหลานหลีกเลี่ยงไปอยู่ในย่านจุดนั้น เพราะว่ามีแรงงานพม่าเนี่ยเหลืออยู่เยอะเลย ตั้งแต่กลางซอยไปจนถึงท้ายซอยค่ะ อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะ มีหลายๆ คนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ บอกว่าวันนี้แค่รวมกลุ่มนะ แต่วันข้างหน้าถ้าเกิดไม่คิดมีการแก้ไข อาจจะขยายกลายเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความมั่นคงของชาติก็ได้ บางคอมเมนต์บอกว่าหน่วยงานไหนที่จัดการเกี่ยวกับซอยนี้ช่วยออกมารับผิดชอบกันด้วยค่ะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่ารวมพลเลย ถ้ารัฐไม่ยอมทำอะไร คนไทยก็ต้องจัดการกันเอง บางคอมเมนต์ค่ะก็มองว่าแรงงานพม่าเนี่ยเหมือนกับว่ามีการรวมตัวกันใหญ่ ตั้งแต่มี NGO กับพรรคแปลกๆพรรคหนึ่งที่เขาว่ากันว่าคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าแรงงานพม่าเนี่ยปล่อยให้เข้ามาอยู่ในเมืองไทยเยอะเกินไปแล้วนะ ควรจะมีการจำกัดหรือไม่ก็ไล่ออกไปบ้าง บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าควรจะทำแบบประเทศอังกฤษไปเลยดีไหม จัดการด้วย อยากให้รัฐบาลดำเนินการสักที เรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้แต่ละคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับแรงงานพม่าที่ออกมาเรียกร้องแล้วก็ขออยากจะมีสิทธิ์เท่าเทียมคนไทย โดยบางคนค่ะบอกว่าแบบนี้สวัสดิการของคนไทยควรจะเป็นของคนไทยอย่างแท้จริงค่ะ คนต่างด้าวหรือว่าแรงงานต่างด้าวควรจะเข้ามาทำงานอย่างเดียวเท่านั้น บางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าเกิดมีปัญหาและเงื่อนไขเยอะก็เชิญกลับไปเลยค่ะ มาอาศัยอยู่ในบ้านเรา มาเรียกร้องสิทธิ์เท่ากับคนไทย แบบนี้ก็เชิญออกไปเลยดีกว่า เหมือนกับเป็นภัยต่อความมั่นคงไหม ถ้าหากข้อเรียกร้องต่างๆ ที่เขาระบุเอาไว้ 10 ข้อเนี่ย ถ้าเมืองไทยไม่ทำตาม เดี๋ยวพวกเขาก็ไม่พอใจ หลังจากนั้นก็จะมีปัญหาต่างๆ ตามมา เหมือนกับว่ารัฐบาลไทยเนี่ยใจดีมานานเกินไปแล้ว อยากจะรู้จริงๆ ว่าคนไทยมีรัฐบาลไทยในสภาหรือเปล่า บางคอมเมนต์นะคะบอกว่าพวกแรงงานต่างด้าวเนี่ยพอมาอยู่ไทยนานแล้วก็เริ่มกร่าง มี 1 อยากจะได้ 20 นี่ตั้งมาขอ 10 เดี๋ยวก็เอามากกว่านี้อีก ควรจะมีผลักดันให้คนที่เรียกร้องเนี่ยกลับประเทศไปเลย พวกเขาอาจจะลืมตัวหรือเปล่า ว่ามาเป็นแรงงานไม่ได้มาเป็นคนไทยที่นี่ โดยมีผู้มาพูดถึงข้อเรียกร้องของคนเมียนมานะคะ ที่เป็นแรงงานต่างด้าว บอกว่าแต่ละข้อเนี่ย ยกตัวอย่างข้อแรกที่บอกว่านักการเมืองที่พม่าสามารถมาลี้ภัยในไทยได้ โดยต้องออกบัตรประจำตัวให้ โดยท่านนี้นะคะตอบว่าปกติก็ลี้ภัยได้อยู่แล้วนะ ถ้าเข้ามาไทยแบบถูกวิธี ส่วนข้อ 2 ค่ะ ที่เขาบอกว่าแรงงานพม่าที่ทำงานในไทย จะต้องมีที่อยู่อาศัยในไทย ถูกต้องตามกฎหมายด้วยบัตรเพียงใบเดียว แรงงานสามารถใช้บัตรใบเดียว ในฐานะประชาชนไทยและนำไปทำธุรกิจในไทยได้อย่างถูกกฎหมายค่ะ ซึ่งเขาบอกข้อ 2 เนี่ยไม่ใช่คนไทยจะมาขอบัตรใช้ในฐานะคนไทยได้ยังไง ช่วยคิดใหม่ด้วย ส่วนข้อ 3 นะคะ มาบอกว่าลูกหลานแรงงานที่เกิดในไทย สามารถได้รับการศึกษาในไทย และฝึกทักษะการทำงานในไทยได้ตามกฎหมาย ซึ่งข้อ 3 ค่ะ ปกติลูกหลานแรงงานพม่าก็มาเรียนในไทยได้อยู่แล้ว แถมมามากเกินไปด้วยซ้ำ ส่วนข้อ 4 บอกว่าออกบัตรยังชีพให้แก่แรงงานผู้สูงอายุเหมือนคนไทย ซึ่งจริงๆเนี่ยจะเหมือนกับว่าอยากจะเอาพ่อแม่มาเกาะภาษีคนไทยกินหรือเปล่า จริงๆเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ส่วนข้อ 5 บอกว่าตัวแทนพม่าสามารถมาอยู่อาศัยในไทยได้แบบถูกกฎหมาย ซึ่งงงว่าตัวแทนพม่าเนี่ยคืออะไรกันแน่ ส่วนข้อ 6 มาบอกว่าพลเมืองชาวพม่าต้องสามารถต่ออายุบัตรได้ และอาศัยอยู่ในไทยได้นานๆ งงค่ะ เขาบอกว่าการต่อวีซ่าต่างด้าวต้องนายจ้างเท่านั้น ไม่อย่างนั้นจะแอบมาทำงานอะไรก็ได้นะสิ นี่หมายความว่าแรงงานพม่าส่วนใหญ่เนี่ยคือแอบเข้ามาเป็นแรงงานแบบผิดกฎหมายใช่ไหม ส่วนข้อ 7 ค่ะ บอกว่าต้องสามารถระดมทุนเพื่อพลเมืองชาวพม่าในไทยได้แบบถูกกฎหมาย งงเลยข้อ 7 เขาบอกว่าจะมาระดมทุน หรือว่าใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการทำธุรกรรมแบบนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ส่วนข้อ 8 มาบอกว่าประชาชนชาวพม่าจะต้องสามารถสร้างสหภาพอิสระในไทยได้ โอ้ยเขาบอกว่าจะมาระดมทุนหรือใช้เมืองไทยเป็นอะไรต่างๆเนี่ยคงจะไม่ได้หรอกนะคะ เข้าใจผิดหรือเปล่า ส่วนข้อ 9 บอกว่าแรงงานจะต้องได้รับความอิสระในด้านต่างๆในไทย ทุกวันนี้อยู่ในไทยก็ไม่ได้มีใครไปบังคับอยู่แล้วนะคะ เขาบอกว่าถ้าอยากจะอิสระมากเนี่ยเชิญพวกคุณพี่แรงงานต่างด้าวชาวพม่ากลับประเทศไปได้เลยค่ะ ส่วนข้อ 10 บอกว่าแรงงานสามารถเปลี่ยนงานอะไรก็ได้ในไทยแบบอิสระค่ะ โดยเขาบอกว่าข้อ 10 เนี่ยเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน จะมาอิสระได้ยังไง เพราะยังไงก็ต้องสังกัดตามนายจ้างอยู่แล้ว โดยล่าสุดนะคะก็ได้มีกระทู้ในพันทิปค่ะ บอกว่าบางเพจก็บอกว่าชาวเมียนมาเนี่ยที่เป็นต่างด้าวเขาขอเรียกร้องแค่ 9 ข้อ บางคนก็บอกว่าข้อเรียกร้องต่างๆเนี่ยยกเลิกไปหมดแล้ว โดยมีหลายคนเลยนะมาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ เขาบอกว่าต้องดูสิตัวอย่างเนี่ยอังกฤษตอนนี้มีกลุ่มผู้อพยพมากมาย ดูได้จากในทวิตเตอร์เลย สื่อไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเห็นมากเท่าไหร่ เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็อาจจะมีแรงงานต่างด้าวจากพม่า ที่ตอนนี้มีแรงงานต่างด้าวจำนวนมากอพยพหนีเข้ามาในเมืองไทยแบบผิดกฎหมาย ถ้าเกิดมีเยอะมากเกินไป รับรองเมืองไทยเนี่ยอาจจะจัดการไม่อยู่ก็ได้ เหมือนกับที่อังกฤษกำลังโดนกระหน่ำอยู่ในตอนนี้ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะปัญหาทุกอย่างจะสายเกินไป เมืองไทยควรจะมีการจัดการให้ดีซะก่อน บางคอมเมนต์นะคะก็มองว่าจริงๆ ดูเหมือนเป็นกลุ่มที่เล็กน้อยมากค่ะ แต่ว่าควรจะมีการป้องกันเอาไว้ดีกว่า บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าจริงๆ แล้วไม่เกี่ยวกับเรื่องการเข้ามาของคนต่างด้าวที่จะเข้ามาพักอาศัยและมาทำงานในประเทศไทย แต่ควรจะต้องอยู่ในขอบเขตที่เหมาะสม เพราะว่าปัญหาของคนในประเทศก็ต้องมีการจัดการอยู่แล้ว อีกอย่างประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่สัญชาติตามกฎหมายได้ยากที่สุดประเทศหนึ่ง มีชาวต่างชาติหลายคนอยากจะเป็นคนไทยมาก แต่ก็เป็นไม่ได้ โดยยังได้พูดถึงข้อเรียกร้องต่างๆนะคะ บอกว่าดูข้อ 1เนี่ยที่ออกมาเรียกร้องดูแปลกๆ แล้วก็ไม่เป็นผลดีต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเลย จะเข้ามาเงียบๆได้ยังไง ส่วนข้อ 2 เขาบอกว่าแรงงานพม่าจะขอมาอยู่ฐานะชาวไทยเป็นไปได้ยังไง จะมาทำมาค้าขายอะไรก็ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าทุกๆอย่างกำหนดเอาไว้เป็นของเฉพาะคนไทยเท่านั้น และการที่จะทำอะไรต่างๆเนี่ยคงจะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดหรอกนะ ส่วนข้อ 4 ค่ะ เขาบอกว่าทำไมต้องทำให้ ถ้าโอนสัญชาติได้ก็ทำให้นะ ไปเน้นเรื่องโอนสัญชาติดีกว่า ส่วนข้อ 5 เขาบอกว่าตัวแทนพม่า อันนี้คือเขียนมาได้ยังไงไม่เข้าใจเลย อยากจะเป็นตัวแทนอะไร แบบนี้ควรจะต้องกลับประเทศไปก่อน ส่วนข้อ 6 ค่ะ เขาบอกว่าจริงๆก็มีระเบียบเกี่ยวกับเรื่องการต่ออายุบัตรอยู่แล้ว ประเทศไทยก็ไม่ได้เข้มงวดอะไรมาก ส่วนข้อ 7 เขาบอกว่าไม่เห็นด้วยเลย เพราะมีแววว่าน่าจะวุ่นวายมากเกินไป ส่วนข้อ 8 เขาบอกว่าสวดอยู่วัดไหนก็ไปวัดนั้นเลยค่ะ และข้อ 9 เขาบอกว่าคนไทยยังมีอิสระเฉพาะในส่วนของตัวเองเลยครับ ไม่ได้อิสระในทุกๆอย่างอย่างที่ตัวเองคิดหรอก เพราะฉะนั้นต่างด้าวที่มาในไทยก็ต้องมีข้อจำกัดทั้งนั้นแหละ ส่วนข้อ 10 ที่บอกว่าขอเปลี่ยนงานอิสระ จริงๆก็สามารถเปลี่ยนงานได้อยู่แล้ว แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ